ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีภาพออกมาแล้วกับปราสาทตาควายที่เป็นของไทยเรานะครับ เรียกได้ว่าทั่วโลกนั้นจะลงดาบเพราะเขมรครับมีการดัดแปลงสภาพ เรียกว่าสุดกลางป่ากันเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันตอนนี้มองยังไงก็ไม่เหมือนตัวปราสาทแบบเช่นเดิม และเราเองก็ยื่นคำขาดครับว่ามันเป็นของไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังรวมไปถึงอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนครับ ที่ฮุนเซนตอนนี้หงายหลังหงายท้องหงายไส้ เพราะมีการขนเสบียงข้ามแดนลัก ซึ่งไทยเราตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบีบให้จนต่อกับฝั่งของเขมรครับ แต่ทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อน ตามพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราครับ เรียกได้ว่าผมเองจะมาไล่เรียงตั้งแต่พื้นที่ปราสาทตาควายครับที่มีการอัปเดตออกมากับภาพล่าสุด ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ภาพปราสาทตาควายของไทยเรานั้นกลายเป็นว่าตาข่ายเนี่ยกลางงบทบังทัศนียภาพเต็มไปหมดเลย เต็มป่าไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าใบเอ่ย ตาข่ายเอ่ย หรือแม้แต่ใช้ตัวปราสาทนี่เป็นฐานที่มั่นทางทหารด้วยซึ่งงานนี้ที่เราได้เห็นภาพออกมาครับ ก็เป็นเพราะว่าคุณหญิงฮุน มานี โดยเป็นน้องสาวของฮุนเซนเองครับ ได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารและก็ประกอบพิธีสักการะบูชาที่ปราสาทตาควายที่เป็นของไทยเรา แล้วทหารเขมรครับก็มีการลงคลิปทำบังเกอร์ใหม่ แต่ว่าไทยเราก็ยืนยันออกมาแล้วครับว่าปราสาทตาควายนั้นมันเป็นของไทยเรา ซึ่งตอนนี้ทางกองทัพเนี่ยก็เตรียมพร้อมและก็วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะยึดคืนด้วยวิธีใด ซึ่งเราจะบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความลับของยุทธวิธีทางทหาร และไม่สามารถบอกได้เลยว่าเราจะทำยังไงกับการเอาปราสาทตาควายกลับคืนมาตอนนี้ถามว่าได้เห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย มันเป็นโอกาสยากไหมที่เราจะได้กลับคืน โอ้โห เป็นโอกาสยากมากนะครับ ซึ่งเขมรก็กำลังพยายามบูรณะหลายต่อหลายอย่าง โดยเฉพาะบันไดทางขึ้นจากฝั่งของเขมรครับ ที่ขึ้นมาตัวปราสาทตาควาย ก็เรียกว่าทำบันไดดีดีเลยนะครับ แต่ว่าฝั่งไทยเรายังเป็นเส้นทางธรรมชาติอยู่ เราก็เข้าไปที่ยากหน่อย แต่ว่าฝั่งเขมรครับทำบันไดเดินมาแบบสบายครับ มีราวเหล็ก มีราวกั้น นี่แหละครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาสามารถเติมกำลังได้เร็ว พอเวลามีเหตุปะทะกัน มีเหตุตึงเครียดกันเนี่ย เขมรก็จะมีเส้นทางส่งกำลังบำรุงเนี่ยสะดวกกว่าเรามากแล้วจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็เห็นแล้วเจ็บใจแทนทั้งตัวปราสาทเอ่ย ที่มีกระสอบทราย กระสอบบังเกอร์เนี่ยปิดทุกรูนะครับ รวมถึงตาข่าย เชื่อว่าจะเอามาใช้ไว้ป้องกันโดรน เขมรก็มีการคลุมไว้ในรอบตัวปราสาทเลย ซึ่งมันก็เป็นการชี้ชัดนะครับว่าฝั่งของเขมร ฝั่งของฮุนเซนเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะเข้ามายึดตัวปราสาทได้ เพราะมันเป็นจุดเดียวที่เขมรยังได้เปรียบไทยเราอยู่ในตอนนี้กับเรื่องของปราสาทตาควาย และก็น่าจะเป็นจุดที่นำมาต่อรองกับไทยเราด้วยนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะว่าฮุนเซนเนี่ยเขาจะนำเอาปราสาทตาควายเนี่ยมาต่อรองเหมือนเดิม ก็เป็นเหตุผลที่ว่ากันตาข่ายป้องกันโดรนเนี่ยรอบตัวปราสาท เพราะกลัวจะเสียไปไทยเราเองก็อยากจะเอาคืนเต็มที่นะครับ แต่เราตอนนี้เนี่ยยังใช้กำลังไม่ได้เลย ซึ่งก็เป็นรายงานล่าสุดเหมือนกันนะครับจากกระทรวงกลาโหมฝั่งไทยเรา ที่ออกมายืนยันหนักแน่นว่าในส่วนของปราสาทตาควายนั้นเนี่ย มันอยู่ในเขตแดนไทยเราชัดเจน พร้อมกับระบุว่าการแก้ปัญหาครับจะใช้หลักสันติวิธี ผ่านกลไก เจ บี ซี วงเล็บเปิดคณะกรรมการร่วมด้านเขตแดนวงเล็บปิด อาร์ บี ซี วงเล็บเปิดคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาควงเล็บปิด เป็นอันดับแรกก่อน เว้นแต่เกิดอุบัติเหตุจนต้องใช้กำลัง ซึ่งจะเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะใช้กับเขมรในห้วงเวลานี้และที่สำคัญครับ เรามีการยื่นคำขาดให้กับเขมรไปว่าต้องถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ก่อน เนื่องจากกัมพูชานั้นยังเล่นลูกตุกติกไม่เลิกนะครับ พร้อมกับเน้นย้ำให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน โดยฝ่ายไทยเราเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการเก็บกู้ในแผ่นดินไทยของเราก่อนนะครับ ห้า พื้นที่น้ำร่อง และก็ยังมีการอัปเดตความคืบหน้าในการสร้างรั้วด้วยนะครับ ว่าฝ่ายไทยเรามีความจำเป็นต้องเริ่มสร้างรั้วแนวชายแดนในรูปกึ่งถาวร ในพื้นที่แนวเขตเส้นตรงตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ซึ่งดูครับก็จะเป็นแบบทึบด้านล่างแล้วก็โปร่งด้านบน พร้อมกับติดตั้งลวดหนามและที่สำคัญไปกว่านั้นครับ การที่เราไม่ใช้ความรุนแรงแบบนี้เป็นสิ่งที่นานาชาตินั้นให้การชื่นชมไทยเรามากๆว่าเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนะครับ การใช้กำลังเนี่ยจะเกิดขึ้นในกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น นี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาจากกระทรวงกลาโหมของไทยเรานะครับ ว่าตอนนี้เรายังไม่ยอมรับว่าเขมรยึดปราสาทตาควายเอาไว้ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยในทางแบบปฏิบัติจริงๆ เขมรก็ยังครอบครองตัวปราสาทไว้อยู่นะครับ เราเข้าไปไม่ได้ เข้าไปชมไม่ได้ เข้าไปลาดตระเวนไม่ได้ถ้าเกิดพูดแบบไม่เป็นทางการเนี่ย ก็เป็นเขมรที่ยึดได้อยู่ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ยอมก็ตาม แต่เขมรก็มีการยึด ซึ่งวิธีเดียวละเกิดนะครับที่ผมเชื่อว่าเขมรจะยอมก็ต้องใช้กำลัง แต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แข็งกร้าวไปหน่อย แต่มันก็เป็นวิธีดีที่สุดของการเจอกับเขมรนะครับ ถ้าเกิดเราไปเจรจาเนี่ย เชื่อว่าสิบปีเป็นอย่างต่ำครับ ผมยังย้ำคำเดิมนะว่าสิบปีเราถึงจะเจรจากับเขมรเรื่องแนวเขตแดนเนี่ยคืบหน้า เผลอๆเนี่ยอาจจะไม่คืบหน้าเลยก็ได้นะครับ อาจจะมีการปะทะกันต่อในอีกสิบปี อันนี้ก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ว่าหลังจากนี้ปราสาทตาควายนั้นเราจะมีวิธีกำหนดการแก้ไขอย่างไรกันบ้าง เขมรจะมีการยอมไหมก็ต้องรออัปเดตกันส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เขมรอยากได้เหลือเกิน กับเชลยศึกทั้งหมด สิบแปด คน ล่าสุดครับมีกระแสข่าวมาว่ากองทัพบกนั้นได้ประสานงานไปยังกองบัญชาการป้องกันชายแดนที่สองให้เตรียมความพร้อมปล่อยตัวเชลยศึกจำนวน สิบแปด นาย นะครับ ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ซึ่งเรื่องราวนี้ครับ โฆษกกระทรวงกลาโหมเองก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าการส่งคืน สิบแปด เชลยศึกนั้น ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาครับ และก็เตรียมการ โดยเวลาที่อาจเป็นไปได้ก็คือ ต้องหลังจากมีการถอนอาวุธหนักในเฟสที่หนึ่งจบแล้ว แล้วก็กัมพูชานั้นต้องไม่ขัดขวางการกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่เราดำเนินการอยู่ในตอนนี้ และก็มีรายงานว่าคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนได้มีการประเมินการถอนอาวุธหนักของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบ พฤศจิกายน หลังจากเขมรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ฝ่ายไทยเราก็จะมีขั้นตอนดำเนินการถอนอาวุธหนักออกเหมือนกันนะครับ และก็คาดว่าจะมีการส่งตัวเชลยศึกในวันที่ สิบสอง หรือว่าวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ โดยจะส่งตัวในชายแดนจังหวัดจันทบุรี เนื่องจากตามกฎของการส่งเชลยศึกนั้นจะต้องไม่ส่งในพื้นที่การสู้รบเดิมและที่สำคัญครับ โฆษกกระทรวงกลาโหมก็ได้ออกมาบอกว่า การที่เราคุมตัวเชลยศึกเอาไว้เป็นระยะเวลานานนั้นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของอนุสัญญาหรือว่าข้อกฎหมายระหว่างประเทศด้วย แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกัมพูชาเขมรเนี่ยก็ต้องยอมรับก่อนว่าจะทำตามเงื่อนไขสี่ข้อที่เราเสนอไป ทั้งเรื่องถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดสแกนเนอร์ แล้วก็จัดระเบียบที่ชายแดนบ้านหนองจันบ้านหนองไผ่แก้วแล้วก็ยืนยันออกมานะครับว่าทุกอย่างนั้นจะเป็นรูปธรรมภายในวันที่สิบพฤศจิกายนนี้แล้วจากรายงานเพิ่มเติมครับสิ่งที่เขมรซีเรียสมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องของการปิดด่านชายแดนซึ่งเรื่องนี้ครับไทยเราก็ยังยืนยันว่าไทยจะไม่มีการเปิดด่านแน่นอน เขมรก็อดอยากอดตายอย่างต่อเนื่องโดยก็ตรงกับทางฝั่งของพลโทมาลี โซเจตา ครับ เป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเอง ออกมาแถลงการนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขมรก็จะเริ่มดำเนินการถอนอาวุธหนักตามชายแดนในเฟสที่สองแล้วในวันที่แปดพฤศจิกายนภายใต้การตรวจสอบของคณะผู้สังเกตการอาเซียนวงเล็บเปิดตาวงเล็บปิด หลังจากที่มีการถอนอาวุธหนักรอบที่หนึ่งไปเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเราก็ยังยื่นคำขาดคำเดิมนะครับถ้าเกิดว่าวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้เข็มรอถอนอาวุธหนักแล้วก็ยังถอนไม่หมดเนี่ย คือจะตรวจหลาย ลำกล้องและก็ปืนยิงระยะไกล ถ้าไม่หมด เราก็ไม่ปล่อยเชลยศึกโดยเด็ดขาด และยังมีการพูดง่ายๆด้วยนะครับว่าหากว่าเขมรดำเนินการตามข้อหนึ่งข้อสองแบบเป็นรูปธรรมแล้ว ก็จะมีการปล่อยเชลยศึกให้ทันทีงานนี้เขมรก็ต้องยอมนะครับถ้าเกิดไม่ยอม มันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ย คุณไม่คิดถึงทหารชั้นผู้น้อยเลยนะ ที่ถูกจับมา ทั้งที่คุณอยากได้สวัสดิภาพเนี่ยคุณก็ต้องทำแบบที่เราเสนอไปก่อนซึ่งเขมรก็ไม่ได้มีการเสนออะไรมานะครับ พร้อมที่จะทำตามทุกอย่างแต่เราจะไปไว้ใจไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ปากว่าตาขยับสำหรับเขมรเอง ยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับก็คือล่าสุดนั้นทหารพรานของเราครับมีการสกัดจับสินค้าสามกระสอบซึ่งก็เป็นไส้กรอกเอ่ยลูกชิ้นเอ่ยน้ำหนักรวมกันเนี่ยห้าสิบกิโลกรัมโดยเป็นการเตรียมลักลอบข้ามแดนจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะส่งป้อนตลาดฝั่งกัมพูชาเองแต่ว่าถูกเราเนี่ยดักจับเอาไว้ก่อน ซึ่งก็เป็นบริเวณพื้นที่ไร่อ้อย บ้านหนองปลือนะครับอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยเราเนี่ยตรวจพบกระสอบบรรจุไส้กรอกและก็ลูกชิ้นจำนวนสามกระสอบครับ ซุกซ่อนไว้ห่างจากแนวชายแดนประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรซึ่งก็คาดว่าเตรียมลักลอบนำออกนอกราชอาณาจักรไทยของเราไปยังฝั่งของกัมพูชาเองและการลักลอบนำอาหารแปรรูปออกนอกประเทศจำนวนมากเช่นนี้นะครับก็อาจจะมีความต้องการสูงกับตลาดของเขมร หรือว่าอาจจะเกิดภาวะขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคในพื้นที่แนวชายแดนฝั่งกัมพูชาก็เรียกว่าอดอยากปากแห้งกันอยู่ตอนนี้นะครับ ถึงได้รีบขนเสบียงข้ามแดนทันที แต่ก็ดีที่เราสามารถยึดคืนเอาไว้ได้อย่างที่บอกเลยครับเหตุผลหลักของฮุนเซนและก็เขมรนั้นก็คืออยากเปิดด่าน อยากข้ามมาทำงานที่ไทยเราอยากที่จะขายสินค้าให้ไทยเราแล้วก็นำเข้าสินค้าจากไทยเรา ถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ย ก็ต้องอดอยากกันต่อไปซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวมารอดูกันนะครับพอเราส่งเชลยศึกเสร็จปั๊บ เขมรจะมีท่าทียังไงกันบ้างถ้าเกิดมีท่าทีที่ไม่เป็นมิตรเนี่ยเราก็พร้อมมหาวิทยาลัย